ครับการให้อาหารเป็ดน้อย ช่วงน้อยๆก็ให้อาหารเม็ดน้อยก่อนครับ เพราะว่าเม็ดใหญ่มันก็สิกินยากครับ ให้เม็ดน้อยมันก็กินง่ายครับให้เป็ดนี่กินเหี่ยดีครับ สิบ่ติดคอมัน เพราะว่าเป็ดมันยังน้อยอยู่ครับกินเม็ดใหญ่โลดก็บ่ได้ ต้องกินเม็ดน้อยก่อนครับ ต่อมาได้ สิบห้ามื้อ ก็เปลี่ยนเป็น สมนมเทียมครับ อาหาร เม็ดธรรมดาก็ได้ครับ ผสมนมเทียม นมเทียมก็คือ อาหารหมูนั่นล่ะครับ อาหารหมูล่ะครับ นมเทียม สมส่วนกับ หัวอาหาร สองโลจั่งซี้นมเทียมก็ เครื่องโลจั่งซี้ก็ได้ครับหรือสิใส่โลหนึ่งจั่งซี้ก็ได้ครับ เพราะว่าตัวใหญ่เติบแล้วมันก็กินนมเทียมได้ล่ะครับ คือคือนมเทียมนี่เฮ็ดให้มันใหญ่เร็วครับโตเร็ว เฮ็ดให้เป็ดอ้วนไวครับ ผสมกับหัวอาหารล่ะครับ กินดีครับ กินดี แล้วก็กินง่ายครับเพราะมันตัวใหญ่แล้ว ผสมนมเทียมจักหน่อยก็ได้ครับ หรือสิให้กินแต่หัวอาหารก็ได้ครับ ก็บ่เป็นหยังครับ กินได้คือกัน คันให้มันอ้วนไวก็ผสมนมเทียมหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเป็ดจะสิใหญ่ไวครับโตเร็ว ผสมนมเทียมนำครับ นี่แหละครับ การเลี้ยงเป็ด ขั้นตอนน้อยก็ให้กินเม็ดน้อย มันจั่งกินง่ายครับ ตอนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็น ผสมนมเทียมครับ เป็ดก็สิอ้วนไวครับ ตัวนี้อนุบาลครับช่วงนี้อนุบาลอยู่ ใกล้สิลงคอกแล้วครับ ตัวใหญ่แล้ว ใกล้สิเพาะเอาไปลงคอกแล้ว ครับ กำลังกินอาหารเช้าครับให้อาหารเช้า กำลังเริ่ม กินครับ น้ำในก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับเฮ็ดสุเปะ ของเก่าใส่เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับ คอกก็เอาแกลบโรยดีๆครับ ช่วงให้อาหารนี่ก็ คือเว้านะครับ ตอนน้อยก็กินเม็ดน้อยจะกินง่าย ตอนใหญ่ก็ ผสมนมเทียมนำ ครับ อีก ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ลงคอกได้แล้วครับ เพราะว่านี่คือใหญ่เติบแล้ว อนุบาลให้แข็งแรงแล้วครับ อนุบาลไว้ให้มันแข็งแรงจะเอาไปลงครับ นี่ถือว่าใหญ่เติบแล้วครับนี่ ใหญ่เติบแล้วครับ กินดีครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่แล้ว สมนมเทียมนำครับ กินดีครับ เป็ดก็สิได้ใหญ่ไว การเลี้ยงเป็ดครับ ตัวนี้ช่วงอนุบาลครับนี่ อนุบาลครับ อนุบาลจนแข็งแรงนะครับจะเอาไปลงเลี้ยง กะว่ามัน รอดตายผลแล้วครับ เวลาไปอยู่คอกมันก็สิได้ พอสภาพฝนครับสภาพแดด แต่ว่าก็มุงหลังคาอยู่ครับแต่ว่ามันก็ร้อนแหน่ อยู่ในนี้มันก็เป็นคอกอนุบาลครับมันก็ ใกล้คนครับเราดูแลได้ง่าย ไปลงคอกเราต้องเอามันแข็งแรงเติบครับจึงไปลงได้ มันจั่ง สิบ่ ล้มบ่ตายครับ จั่งสิ สู้กับ โลกภายนอกได้ มันแข็งแรงซะก่อนครับจึงเอาไปลง อยู่นำอนุบาลมันก็ดูแลง่ายครับ แต่ว่ามันใหญ่แล้วก็จั่งเอาลงไป ครับ ตัวนี้พันธุ์บาบารี่ครับ เป็ดบาบารี่พันธุ์บาบารี่ครับ สีขาวปากชมพูครับ บาบารี่เบิดสุดเลยครับ กินดีครับ ผสมนมเทียม เฮ็ดให้เป็ดให้ไวครับ เก็บกับมันห้วยดีๆครับอย่าให้มันจืด เบิ่งมดเบิ่งแมงดีๆครับ เพราะว่ามดมันก็จั่งเที่ยมันก็ได้กินหัวอาหารก็อยากไปจ๋อครับ แกบก็ ห้วยดีๆอย่าให้มันขอกจืดครับ มันแห้งๆ ครับการอนุบาลเป็ด ช่วงให้อาหาร อาหารให้เช้าแลงครับ เช้าแลง ช่วงนี้ก็กินเศษอาหารบ่ทันได้ครับมันยังน้อยอยู่ ต้องให้มันใหญ่กว่านี้ซะก่อนครับจึงกินเศษอาหารได้กินผักได้ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้กินหยังครับกินแต่หัวอาหาร ผสมนมเทียมอย่างเดียว ผักก็บ่ได้กินครับ ผักบุ้งก็บ่ได้กินอิหยังก็บ่ได้กินครับ เศษอาหารก็บ่ได้กิน กินแต่หัวอาหารกับนมเทียม ครับอีกจักหน่อยพู้นล่ะครับ กะว่าได้เดือนหนึ่งพู้นล่ะครับจั่งสิให้มันกินผักกับกิน เศษอาหารได้ ช่วงนี้กินหัวอาหารไปซะก่อนครับ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับการอนุบาลเป็ด การให้อาหาร ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ